บทที่เจ็ด เคล็ดลับในการควบคุมตัวเอง ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมื่อสงครามเวียดนามยืดเยื้อมาถึงปีที่ สิบหก โรเบิร์ต สตีล นักการเมืองจากรัฐคอนเนติคัล และมอร์แกน เมอร์ฟีจากรัฐอิลลินอยส์ ได้ค้นพบอะไรบางอย่างที่สร้างความตกตะลึงให้คนอเมริกัน ในขณะที่พวกเขากำลังเยี่ยมกองกำลังสหรัฐอเมริกา ก็ได้พบว่าทหารสหรัฐที่ประจำการอยู่นั้นติดเฮโรอีนเป็นจำนวนถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยในภายหลังเปิดเผยว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังทหารสหรัฐในเวียดนามทดลองใช้เฮโรอีน และมีจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการเสพติด ปัญหานี้ร้ายแรงกว่าที่เขาคิดในตอนแรก การค้นพบนี้นำความวุ่นวายมาสู่กรุงวอชิงตันดีซี รวมถึงการก่อตั้งองค์กรพิเศษป้องกันยาเสพติด The Special Action Office of Drug Abuse Prevention ภายใต้การดูแลของประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน เพื่อการรณรงค์ป้องกันและฟื้นฟู รวมทั้งติดตามกองกำลังทหารที่ติดยาเสพติด เมื่อพวกเขากลับสู่บ้านเกิด ลี โรบินส์ หนึ่งในนักวิจัยที่รับผิดชอบเรื่องนี้ ได้ค้นพบสิ่งที่ย้อนแย้งความเชื่อเดิมอย่างสิ้นเชิงเกี่ยวกับการติดยาเสพติด โรบินส์พบว่าเมื่อทหารที่ติดเฮโรอีนกลับมาบ้าน มีจำนวนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่กลับมาติดอีกครั้งภายในหนึ่งปี และจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ กลับมาติดใหม่ภายในสามปี พูดอีกอย่างคือ นายทหาร เก้า คนจาก สิบ คนที่เคยใช้เฮโรอีนในเวียดนาม เลิกอาการติดยาได้เพียงชั่วเวลาไม่นาน การค้นพบนี้ปฏิเสธความคิดที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายในตอนนั้นว่า การติดเฮโรอีนเป็นอาการถาวรและไม่สามารถเลิกขาดได้ โรบินส์กลับกล่าวว่า อาการติดเฮโรอีนเลิกได้เองโดยธรรมชาติ ถ้าสภาพแวดล้อมปรับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตลอดทั้งวันในเวียดนาม เหล่าทหารอยู่ท่ามกลางปัจจัยกระตุ้นให้ใช้เฮโรอีน ไม่ว่าจะเป็นการหาเฮโรอีนได้ง่าย พวกเขาต่างตกอยู่ในความเครียดจากสงคราม พวกเขาสร้างมิตรภาพกับเพื่อนทหารที่ติดเฮโรอีนด้วยกัน รวมทั้งการอยู่ห่างไกลบ้านหลายพันไมล์ เมื่อพวกเขากลับสหรัฐ และพบว่าตัวเองมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไร้สิ่งกระตุ้นเช่นนั้น พฤติกรรมของพวกเขาก็เปลี่ยนไปด้วย เปรียบเทียบสถานการณ์นี้กับคนทั่วไปที่ติดยาเสพติด บางคนเริ่มติดยาที่บ้านหรือกับเพื่อน คนเหล่านี้ไปคลินิกบำบัดยาเสพติดเพื่อเลิกยา ด้วยสภาพแวดล้อมที่ไร้สิ่งเร้า ทำให้พวกเขาเลิกยาได้สำเร็จ หลังจากนั้นก็กลับมาเจอเพื่อนบ้านคนเดิมๆ และสิ่งแวดล้อมเดิมๆ ทำให้พวกเขากลับมาติดยาซ้ำอีก จึงไม่น่าแปลกประหลาดใจที่คุณมักเห็นคนติดยาโดยทั่วไปจำนวนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาติดยาอีกครั้ง หลังจากการบำบัด ซึ่งตัวเลขช่างตรงข้ามกับกรณีสงครามเวียดนามอย่างมาก กรณีศึกษาในสงครามเวียดนามนี้ ให้ผลขัดแย้งกับความเชื่อเดิมๆของเราเกี่ยวกับพฤติกรรมแย่ๆ เพราะมันท้าทายความคิดเดิมๆที่เชื่อกันว่า พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพนั้นเกี่ยวข้องกับความอ่อนแอทางจิตใจ ถ้าคุณน้ำหนักเกิน เป็นสิงอมควัน เป็นคนติดยา คุณจะโดนตอกย้ำไปชั่วชีวิตว่า นั่นเป็นเพราะคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ หรืออาจถึงขนาดว่าคุณเป็นคนไม่ดี ความคิดที่กลายเป็นกฎเกณฑ์ตายตัวว่า ความมีวินัยจะช่วยเยียวยาแก้ไขทุกปัญหานั้น ได้ถูกฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมของพวกเราไปแล้วครับ อย่างไรก็ตาม งานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้ แสดงผลที่ต่างออกไป เมื่อนักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์คนที่มีบุคลิกควบคุมตัวเองได้อย่างดี กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านี้ไม่ต่างอะไรเลย จากคนที่ควบคุมตัวเองได้ยาก ในขณะที่คนมีระเบียบวินัยจัดการชีวิตตัวเองได้ดีกว่า โดยไม่ถึงกับต้องใช้พลังใจและการควบคุมตนเองมากขนาดนั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ เมื่ออยู่ในสถานการณ์หรือบรรยากาศที่ยั่วยุ คนมีระเบียบวินัยจะใช้เวลากับสิ่งยั่วยุนั้นน้อยกว่า คนที่ควบคุมตัวเองได้ดีที่สุด มักเป็นคนที่แทบจะไม่ต้องใช้วิธีการใดๆควบคุมตัวเองเลย การฝึกข่มใจตนเองในยามที่คุณไม่ตกอยู่ในสภาวะที่ต้องควบคุมใจตัวเองนั้นมันง่ายกว่าเยอะ จริงอยู่ที่ความอุตสาหะ ความอดทน และพลังใจเป็นสิ่งจำเป็นต่อความสำเร็จ แต่วิธีการที่จะพัฒนาศักยภาพเหล่านี้ได้ ไม่ใช่แค่ความอยากจะเป็นคนมีระเบียบวินัยมากขึ้น แต่เป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่มีระเบียบกฎเกณฑ์ให้มากขึ้นต่างหาก แนวคิดที่ขัดต่อความรู้สึกนี้จะฟังดูมีเหตุผลมากขึ้นเมื่อคุณเข้าใจว่ามีอะไรเกิดขึ้น ขณะที่พฤติกรรมถูกหล่อหลอมขึ้นภายในสมอง พฤติกรรมที่ถูกใส่รหัสภายในจิตใจ พร้อมจะถูกดึงมาใช้เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสถานการณ์ที่เกี่ยวข้อง แพตตี้โอเวล เป็นนักบำบัดโรคจากเมืองออสติน รัฐเท็กซัส เธอมักจุดบุหรี่สูบในขณะขี่ม้ากับเพื่อนๆ ในที่สุดเธอก็เลิกบุหรี่ได้มาเป็นปีๆ พร้อมกับหยุดกิจกรรมขี่ม้าไปด้วย แล้วอีกสิบปีต่อมา เธอกลับมาขี่ม้าอีกครั้ง และพบว่าตัวเองอยากสูบบุหรี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ปัจจัยกระตุ้นยังคงหลบซ่อนอยู่ภายใน เพียงแค่เธอไม่ได้แสดงออกมานานแล้ว เมื่อพฤติกรรมใดๆถูกเข้ารหัส แรงกระตุ้นให้แสดงพฤติกรรมนั้นก็จะเกิดขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัจจัยแวดล้อมปรากฏขึ้นอีกครั้ง นี่คือเหตุผลหนึ่งที่เทคนิคการเปลี่ยนแปลงนิสัยสามารถส่งผลตรงกันข้ามได้ การทำให้คนอ้วนรู้สึกอับอายด้วยการนำเสนอโครงการลดน้ำหนัก อาจทำให้พวกเขาเครียดได้ และในที่สุดหลายคนจึงหันกลับไปสู่วิธียอดฮิตเพื่อรับมือกับความเครียดนั้น ซึ่งก็คือ กินเกินพอดี การแสดงภาพปอดดำให้แก่คนสูบบุหรี่ดู อาจนำไปสู่ภาวะวิตกกังวลสูงขึ้น ซึ่งผลักดันหลายคนให้หันไปคว้าบุหรี่มาสูบอีกก็ได้ ถ้าคุณไม่ระมัดระวังเกี่ยวกับปัจจัยกระตุ้นเช่นนี้ คุณก็อาจทำให้พฤติกรรมที่พึงประสงค์นั้นยุติลงไปได้ พฤติกรรมที่ไม่ดีนั้นเร่งตัวมันเอง หรือเป็นกระบวนการหล่อเลี้ยงตัวเอง มันช่วยปกป้องความรู้สึกที่เราอยากจะมองข้าม คุณรู้สึกแย่ คุณก็เลยกินอาหารขยะ และเพราะคุณกินอาหารขยะ คุณก็เลยรู้สึกแย่ การดูโทรทัศน์ทำให้คุณรู้สึกเอื่อยเฉื่อย คุณจึงดูโทรทัศน์มากขึ้นไปอีก เพราะคุณไม่มีพลังงานไปทำอย่างอื่น การกังวลกับสุขภาพร่างกายทำให้คุณรู้สึกวิตก เลยทำให้คุณสูบบุหรี่เพื่อจะลดความวิตกกังวล ซึ่งก็ทำให้สุขภาพของคุณยิ่งแย่ลง และในไม่ช้าคุณก็รู้สึกวิตกกังวลมากขึ้น มันเป็นวงจรหมุนดิ่งลงสู่กระบวนการเกิดนิสัยเสียต่างๆต่อไปเรื่อยๆ นักวิจัยกล่าวถึงปรากฏการณ์นี้ว่า เป็นความอยากที่ถูกชักนำด้วยปัจจัยกระตุ้น หรือแรงกระตุ้นจากภายนอกทำให้เกิดความปรารถนาที่ขัดขืนไม่ได้จนต้องทำพฤติกรรมไม่ดีซ้ำๆอีก ทันทีที่คุณสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง คุณก็เริ่มอยากขึ้นมา กระบวนการนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา ซึ่งบ่อยครั้งเราก็ไม่รู้ตัว นักวิทยาศาสตร์พบว่าการแสดงภาพโคเคนให้ผู้ติดยาเสพติดดูเพียงแค่ สามสิบสาม มิลลิวินาที สามารถกระตุ้นเร้าให้สมองหาทางเพื่อเอารางวัล และจุดประกายความอยากยาขึ้นมาได้ กระบวนการนี้เร็วเกินกว่าที่สมองจะรู้ตัว โดยผู้ติดยาไม่อาจจะบอกได้ว่าพวกเขาเห็นอะไร แต่ทุกคนก็มีอาการอยากยาเหมือนกันหมด ประเด็นสำคัญคือ คุณสามารถเลิกนิสัยบางอย่าง แต่คุณมักจะลืมอยู่เรื่อย หากนิสัยนั้นๆได้ถูกฝังตรึงในร่องสมองของคุณแล้ว ก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะถูกลบเลือนไปจนหมด แม้คุณจะไม่ได้ทำนิสัยนั้นๆมาสักระยะหนึ่งแล้ว และนั่นหมายความว่าสิ่งล่อใจที่ถูกคุณต่อต้านไว้ง่ายๆแบบนั้น เป็นกลวิธีที่ไร้ผล เป็นเรื่องยากที่จะใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบเซน หากชีวิตยังเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนต่างๆ มันใช้พลังมากเกินไป ในระยะสั้นคุณอาจเอาชนะสิ่งล่อใจได้ แต่ในระยะยาวเราย่อมกลายเป็นผลพวงจากสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ พูดตรงๆคือผมยังไม่เคยเห็นใครมีพฤติกรรมในทางบวกได้อย่างต่อเนื่องในสภาพแวดล้อมที่เป็นลบเลยครับ อีกวิธีหนึ่งที่เชื่อถือได้คือ การตัดนิสัยแย่ๆทิ้งตั้งแต่ต้นลม ซึ่งหนึ่งในวิธีกำจัดนิสัยเสียที่ใช้ได้จริงก็คือ การลดปัจจัยกระตุ้นที่เป็นต้นเหตุ ถ้าคุณทำท่าเหมือนจะทำงานไม่เสร็จสักอย่าง ควรวางโทรศัพท์ไว้ที่อื่นสัก สองสาม ชั่วโมง ถ้าคุณรู้สึกอยากได้อยากมีอยู่ตลอดเวลา ให้เลิกตามสื่อสังคมออนไลน์ที่มักจะล่อให้คุณอิจฉาตาร้อน ถ้าคุณเสียเวลามากไปกับการดูโทรทัศน์ ให้เอาโทรทัศน์ออกมาจากห้องนอน ถ้าคุณใช้จ่ายเงินมากเกินไปกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย ให้เลิกอ่านรีวิวสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ออกมาใหม่ล่าสุด ถ้าคุณติดเล่นวิดีโอเกมมากไป ให้ดึงปลั๊กตัวเครื่องออกและเอาไปเก็บไว้ในตู้ การฝึกเช่นนี้เป็นการทำตรงกันข้ามกับกฎข้อแรกของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คือแทนที่จะทำให้ชัดเจน คุณก็สามารถทำให้อันตรธานหายไป ผมมักประหลาดใจกับการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่ได้ผลเช่นนี้ มันไม่ใช่แค่กำจัดปัจจัยกระตุ้นออกไปจากชีวิตเท่านั้น แต่นิสัยไม่ดีก็จะจางหายไปด้วย การควบคุมตัวเองคือกลวิธีระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาว คุณอาจต้านทานสิ่งล่อใจได้เพียงหนึ่งหรือสองครั้ง แต่คุณไม่สามารถรวบรวมพลังใจเอาชนะความอยากของตัวเองได้ตลอดเวลาหรอกครับ แทนที่จะเรียกพลังใจขึ้นมาใหม่ทุกครั้งเมื่อต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้อง เอาพลังของคุณไปใช้กับการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณดีกว่า นี่คือความลับของการควบคุมตัวเองครับ จงสร้างปัจจัยกระตุ้น การมีนิสัยที่ดีให้เห็นได้อย่างชัดเจน และจงทำให้ปัจจัยกระตุ้นสู่พฤติกรรมแย่ๆหายไปจากสิ่งแวดล้อมของคุณ บทสรุป ความผกผันของกฎข้อแรกในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคือ การทำให้คลุมเครือหรือทำให้มองไม่เห็น ทันทีที่นิสัยใดๆถูกหล่อหลอมขึ้น ก็มีแนวโน้มว่านิสัยนั้นจะไม่หายไป คนที่มีทักษะการควบคุมตนเองได้ระดับสูง จะใช้เวลาน้อยลงกับสิ่งล่อใจ และหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจได้ง่ายกว่า ดังนั้นจงฝึกข่มใจตัวเองไว้ หนึ่งในวิธีปฏิบัติได้ดีที่สุดในการกำจัดนิสัยแย่ๆคือ การลดปัจจัยที่อาจนำไปสู่ต้นเหตุของการแสดงนิสัยแย่ๆนั้น การควบคุมตนเองคือกลวิธีระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาว